สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีวิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ อ่านี้ ซุปเปอร์สารเร่งพอดอ ที่เอ่อกระทรวงเกษตรเขาแจกครับ จริงๆไอสารเร่งซุปเปอร์พอดอเนี่ยมันมี มีหลายตัวมากเลย มีเยอะครับ แต่ที่สวนเราจะใช้อยู่แค่ สามอย่าง อันนี้ขอฟรีได้ที่เกษตรอำเภอ หรือก็พวกกรมพัฒนาที่ดินอะไรพวกนี้เขามีแจกอยู่ เราแค่ไปขอเขาแล้วก็ลงชื่อไว้เขาจะขอชื่อกับเลขบัตรประชาชนเนี่ยนะครับ แจกฟรีครับ ห้ามขาย ตัวนี้ ใช้ดีด้วยตัวเนี้ย เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆว่าตัวไหนทำหน้าที่อะไรใช้ใช้ทำใช้ทำอะไรบ้าง ครับสำหรับตัวแรกนะครับ สารเร่งซุปเปอร์พอดหนึ่ง สำหรับทำปุ๋ยหมักหนึ่งตัน อันนี้เขาก็เวลาไปขอเนี่ยเขาให้ซองมาเขาก็จะมีวิธีใช้ไว้ข้างหลัง นี่หมดแล้วครับเขาใช้ ใช้อะไรยังไง เดี๋ยวตามนี้ครับแต่จริงๆอะที่สวนผมใช้ ไม่ไม่ไม่ได้ตรงตามเขาเป๊ะแล้วผมจะหมักปุ๋ยเนี่ย ผมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปผสมน้ำยี่สิบลิตรหรือถังถังสีถังนึงครับคนๆละลายน้ำไว้ประมาณห้านาทีแล้วก็มาราดที่กองปุ๋ยแล้วก็คลุกไปคลุกมา ไอ้ตัวนี้จะช่วยทำให้ปุ๋ยหมักเนี่ยเป็นไว คือช่วยย่อยสลายได้เร็วครับเพราะว่าเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ครับที่ถูกน็อกมาแล้วก็ถูกแพ็คไว้ในนี้แล้ว คือก็ก่อนใช้ก็มาคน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 กับน้ำครับยี่สิบลิตรสักห้านาทีอ่ะคนเพื่อปลุกเชื้อให้ให้เชื้อมันกระตุ้นให้เชื้อขึ้นมาทำงานแล้วก็ราดไปในปุ๋ยหมัก อันนี้เป็นไว้สำหรับทำปุ๋ยหมักแห้งครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรพวกนี้ที่ใช้ ซากพืชซากสัตว์มากองรวมกันแล้วก็ตัวนี้ราดแล้วคลุกไปคลุกมา ก็ทำให้ย่อยสลายเร็วเป็นปุ๋ยได้เร็วจากปกติถ้าเรา กองกองเราไม่ได้ทำอะไรเราคลุกมันอย่างเดียวต้องรอให้ย่อยสลายได้ประมาณ สองเดือนนะครับถึงจะใช้ได้อันนี้ก็ย่นเวลาได้เท่าตัวเลยครับประมาณเดือนหนึ่งบางทีถ้า เป็นเศษหญ้าเศษอะไรที่มันย่อยง่ายเนี่ย สักยี่สิบเอ็ดวันใช้ได้แหละ อันนี้สำหรับสารเร่งพอดหนึ่ง เพื่อสารเร่งพอดสองสำหรับทำน้ำหมักชีวภาพข้างหลังก็เขียนไว้เหมือนกันครับ ไว้ใช้ทำน้ำหมักกับน้ำหมักหอยเชอรี่น้ำหมักปลาน้ำหมักผลไม้แต่ที่ที่สวนเนี่ยผมใช้กับ เศษอาหารเวลากินอาหารเหลืออะไรเงี้ย ผมจะเทใส่ถังแล้วก็เอากากน้ำตาลใส่แล้วก็ซูเปอร์พอดสองเนี่ย ละลายคนเข้าไปในถัง ช่วยย่อยเหมือนกัน คืออัตราส่วนก็ห้าสิบลิตรแต่จริงๆก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปส่วนเวลาเราหมักเศษอาหารเนี่ย คือบางทีมันมีกลิ่นเหม็นนะให้เติมน้ำตาลมันก็จะทำให้ ไม่มีกลิ่น แล้วก็ถ้าเหม็นเมื่อไหร่ก็คือปุ๋ยเราเริ่มไม่มีประสิทธิภาพแล้วไอ้พวกเชื้อจุลินทรีย์ตัวร้ายอะไรพวกนี้มันเริ่มเข้ามาในกองในในถังปุ๋ยหมักให้เติมน้ำตาล เพราะว่าตัวน้ำตาลเนี่ยจะเป็น เหมือนเหมือน แหล่งอาหารให้จุลินทรีย์ตัวดี มันจะทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยก็เหมือนกันครับสารเร่งซุปเปอร์พอดอสองเนี่ย จากปกติถ้าเราไม่ไม่ไม่ใช้สารเร่งตัวเนี้ยเราหมักกับน้ำตาลเฉยๆมันย่อยย่อยสลายค่อนข้างใช้เวลานานเราใช้ตัวนี้ไปมันก็ ย่นระยะเวลาไปได้อีกเท่าตัวครับ อันนี้ก็ใช้ดีผมใช้กับ นะครับเศษผักเศษหญ้าเศษอาหารเนี่ย เวลาหมักทิ้งไว้ก็เอา ไอ้ซูเปอร์พอดอสองเนี่ยละลายน้ำแล้วก็ผสมลงไปด้วย ก็ช่วยช่วยย่อยได้ไวก็เอามา ลดผักลดพืชเลยอยู่ในสวนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ตัวพระเอกเลย ตัวนี้ผมใช้บ่อยมาก ซูเปอร์พอดอสามเป็น จุลินทรีย์สำหรับควบคุมพวกเชื้อโรคพืชเรื่องโรครากเน่าโคนเน่า ตัวนี้หลังซองก็เขียนไว้เหมือนกันว่าให้ใช้กับ นะครับ ผสมซูเปอร์พอดอสาม ในลำ ข้าวกับน้ำห้าลิตรแล้วคลุกทิ้งไว้ ตัวนี้จะช่วยยับยั้งพวกเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าแต่ตัวนี้ผมใช้บ่อยเพราะว่าผมจะมาผสมน้ำ แล้วก็มาหมักกับตัวขุยมะพร้าวเพราะว่าบางทีเราทำตุ้มตอนเนี้ย ผมจะเอาตัวนี้ไปหมักกับกากมะพร้าว ขุยมะพร้าวครับก่อนก่อนที่จะมัดเป็นตุ้มตอน ก็ช่วยเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าแล้วก็ทำให้ ตุ้มตอนเนี่ยออกรากไวหม่อน ฝรั่งไผ่ใช้ตัวนี้ผสม แล้วก็ เวลาเราทำดินชำก็ใช้ตัวนี้ก็ดีครับ ผสมน้ำ ละลายน้ำไว้สักห้านาทีน้ำสักยี่สิบลิตรครับ เราผสมกับดินคลุกคลุกเคล้าไปกับดินแล้วก็เอาดินตัวนั้นมาทำ ดินเพาะชำดินปลูก ใช้ดีครับกันโรครากเน่าโคนเน่าได้ดีมาก ก็หลักๆที่สวนก็จะใช้อยู่สามตัวนี้ครับ จริงๆพอดอเนี่ยมีเยอะ มีหลายสูตรมากเลยแต่ก็เลือกใช้เอาเฉพาะที่เราใช้จริงๆ ก็มีปุ๋ยปุ๋ยแห้ง แล้วก็วันนี้ปุ๋ยน้ำอันนี้ก็ควบคุมโรครากพืช รากเน่าโคนเน่าก็ขอได้ที่ เกษตรอำเภอหรือพวกกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็เข้าไปก็ บอกว่ามาขอสารเร่งซุปเปอร์พอดอเนี่ย เขาก็จะถามว่าจะเอาเราจะเอาไปทำอะไรเขาก็แค่จะขอชื่อกับเลขบัตรประชาชน ไว้ แล้วแค่นี้ครับผมไปจริงเขาก็ให้เยอะนะห้าสิบซองร้อยซองก็มีแล้วแต่ถ้าของมีเยอะแต่บางทีก็หมดเหมือนกันคนเริ่มรู้ก็ เริ่มมาขอฟรีครับห้ามห้ามจำหน่ายห้ามซื้อขาย ครับผมก็ ผ่านไปเรื่องสารเร่งซุปเปอร์พอดอ ยังไงลองใช้ดูครับ อันนี้ลดช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลย เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมี เราไม่ต้องไปซื้อยาเคมีฆ่าแมลงทำได้เอง ก็ง่ายๆไม่ได้ไม่ไม่ได้ขั้นตอนเยอะอะไร ผสมแล้วก็รอใช้เวลาเฉยๆ ก็ยังไงก็ลองไปหามาใช้ดูครับ เดี๋ยวนี้เขาแจก เขาอยากแจกด้วยซ้ำแต่คนไม่ค่อย ไปเอากัน แต่หลังๆเนี่ยคนเริ่มรู้เริ่มเข้าไปขอเยอะแล้ว ผมไปบางทีก็หมดเหมือนกัน ก็ฝากไว้ครับ อันเนี้ยของฟรี ใช้ดีจึงบอกต่อ ไงวันนี้ปาลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ